สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด เฮามาเบิ่งสภาพอากาศของภาคอีสานกันเลยว่าจะเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสาน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นและจะมี ฝนฟ้าคะนองและกะลมกะโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่ มีในส่วนของจังหวัดใดเฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเลยเนาะสำหรับจังหวัดที่มีลุ้นฝน ได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ และโคราชจ้าลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสจ้าเรดาร์ยังบ่มีออกมา ถ้ามีออกมาแอดมินก็จะแจ้งให้ทราบสำหรับอุณหภูมิสูงสุดของแต่ละจังหวัดไปเบิ่งกันเลยจ้าเริ่มที่ของอีสานตอนบนก่อนหนองคาย สี่สิบเอ็ดจุดห้า บึงกาฬ สี่สิบจุดเก้า นครพนม สี่สิบเอ็ดจุดสาม สกลนคร สี่สิบเอ็ดจุดสี่ กาฬสินธุ์ สี่สิบจุดแปด สารคาม สี่สิบสอง ขอนแก่น สี่สิบเอ็ด ชัยภูมิ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เลย สี่สิบเอ็ดจุดเก้า หนองบัวลำภู สี่สิบเอ็ดจุดเก้า อุดรธานี สี่สิบสองจุดหนึ่ง ค่ะเฮามาเบิ่งในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดของอีสานตอนล่างกันเลยค่ะสำหรับอีสานตอนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดอำนาจเจริญ สี่สิบ ยโสธร สี่สิบ ร้อยเอ็ด สี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี สี่สิบเอ็ด สี่สิบ ศรีสะเกษ สี่สิบเอ็ด สุรินทร์ สี่สิบเอ็ด บุรีรัมย์ สี่สิบ โคราช สี่สิบเอ็ด มุกดาหาร สี่สิบเอ็ด จ้าคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ